ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เพื่อนๆทาง YouTube กันทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับโค้ชแบงค์นะครับ โค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายเล่น ปีกหลังเลยนะ เราจะไม่บอกอ่าออกกำลังกายส่วนอื่นเลยนะทุกคนนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายปีกหลัง เล่นปีกหลังยังไงให้กว้างนะครับ ปีกแผ่นหลังคือปีกยังไงนี่ประมาณนี้ แล็บคือส่วนนี้นะครับ คืออ่าอันนี้ก็ผมก็จะมีความรู้เรื่องการออกกำลังกายอย่างดีเพื่อ เพื่อทุกท่านเอาไปออกกำลังกายแล้วจะได้แบบแบบว่ากล้ามไม่ฉีกนะครับผม อ่าหายใจหายใจเข้าเตรียมรับไว้ เวลาโหน เวลาเราโหนนะครับ ให้หายใจออกนะครับ เวลาการจับการจับบาร์เล่น pull up เราก็จะจับให้ให้ห่างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย จะไม่ห่างกันเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมาดูเทคนิคการเล่นเล่นยังไงนะครับ เวลาเราโหนให้เราหายใจออก อ่า เวลาเราต้านหายใจเข้าต้านอย่างช้าประมาณ แปดวินะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วยนะครับ อ่ะ เล่น pull up นะครับ นี่อันนี้คือบาร์นะครับ อันนี้คือบาร์ คือให้จับห่างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย แล้วก็ล็อกสะบักด้านหลังไว้ แล้วก็เชิดหน้าอกขึ้นข้างบนนะครับ อ่า เออ แล้วก็ หลัง หลังเราจะไม่ไม่ค่อมนะครับ หลังเราจะไม่ค่อมไม่ห่อไหล่นะครับ คือล็อกสะบักไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าลงอย่างช้าๆนะครับ อ่ะ ลงประมาณแปดวินะครับ อ่า อย่างนี้ เล่นไปเลยสักประมาณ สิบสองครั้งต่อเซตนะครับ เล่นไปเลยเจ็ดเซต เห็นไหมมันก็จะโดนเต็มๆทุกคน อ่ะ อ่ะ มันจะโดนแผ่นหลังเต็มๆนะครับ อ่ะ แผ่นหลังกว้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตามคลิปเลยที่ทุกคนเห็นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปข้างนอกแล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มันก็จะโดน มันก็จะโดนแรปเต็มๆ มันก็จะโดนแผ่นหลังเต็มๆเลยนะครับ อ่า การเล่น เล่นตรงนี้มันก็ได้ทั้งหมดเลยนะ การเล่น pull up นี้ได้ทั้งหมดเลย ได้หลังด้านใน ได้แผ่นหลัง อ่า ด้านบน แล้วก็ได้ อ่า ปีกด้านล่าง คือ คือโดนหมดอะทุกคน โดนหมดครับ แต่ว่าเวลาการดึงอ่ะ เราจะต้อง เวลาเราดึงเราจะต้องนึกว่าเรากำลังใช้หลังดึงนะ ไม่งั้นมันจะทำให้เราใช้ใช้กล้ามเนื้อไบเซปเยอะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อแขนเราเนี่ยอักเสบ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ